สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
เปอารักษ์รับแมนแมนมีแฟนแล้วเป็นสาวนอกวงการ ยันสถานะคาริสาแค่พี่น้อง ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ย้ำสถานะหัวใจยังโสด มีจิ้งจกเป็นเพื่อน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะฮะ อูเอมมาแล้วนะฮะ วันนี้วันจันทร์
ถูกต้องนะคะวันจันทร์รถติดมากๆเลยเมื่อกี้ออกจากบ้านมาอ่ะไปที่ข่าวบันเทิงกันดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มคนนี้เลยคุณเป้อารักษ์ดูเหมือนว่าเขาคนนี้จะโสดมาสักพัก
ครับผม เออ ฮะ
ไม่รู้เรียกอย่างนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่าจะมีสาวกับมีข่าวกับสาวคนไหนเขาก็ปฏิเสธมาตลอดเลยอ่ะ
ครับ สุดท้ายเป็นได้แค่พี่น้องกันนะ
ใช่นะคะกับคนแรกที่มีข่าวที่เราก็อ่านมาหลายครั้ง แล้วก็เอ๊ะเขายังไงก็คือคุณคริสานั่นเองสาวคนนี้นางแบบสาวนะคะก็บอกว่าไม่ใช่เป็นแค่พี่น้องแถมยังควงคู่ที่ฮ่องกงเชียร์มวยติดขอบสนามนะคะเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่
อืม ฮะ ครับ อืม
ยังไงก็ยืนยันคำเดิม
อืม
ซึ่งตอนนี้อัปเดตเพิ่มเติมค่ะยอมรับแบบแมนๆเลยว่าตอนนี้มีแฟนแล้วคบกับสาวนอกวงการมาได้ปีกว่าๆเอ๊ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องจุดพลุฉลองให้กับพี่เป้ซะหน่อยฮะ
แต่ก็นานเหมือนกันนะเขาบอกว่าคบมาปีกว่าๆแล้วที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดนี่มันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะซึ่งถ้ามีโอกาสดีๆก็จะพามาเปิดตัวภายหลังค่ะ
เออ อืม ครับ
เอ่อมีแฟนแล้วครับ <laughs> เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่กล้าบอกครับโอเคโอเค
เขาก็รู้กันแล้วแหละก็พูดชื่อมา
เอาเลยครับแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นดราม่าใหญ่โตผมเงียบๆก่อนแล้วกันครับ
พี่เป้พูดได้พูดเลย
ครับไม่เป็นไรครับ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่สาวเป็นน้องสาวครับผมเออนานแล้วครับนานแล้วครับผมก็จีบเขาเนี่ยแหละครับ อืมผมไปจีบเขาครับ
เออเป็นกลุ่มเพื่อนหรือไงคะ
อืม เออฮะเป็นเป็นคนรู้จักผ่านคนรู้จักอีกทีครับ
เป็นคนรู้จักพี่อู๋รู้จักไหมเป็นคนรู้จักที่ผ่านคนรู้จักผ่านคนรู้จักอีกทีผ่าน
ผ่านไอจีอีกทีนึงเออ หลายทอดเหมือนกันนะเออ
แซวเล่นไม่มีอะไรหรอกแต่เราก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วกับคาริสาเขาไปเลิกลากันตอนไหน
เฮ้ย เขาไม่ได้เลิกจะคบ
อ๋ออ๋อเขาไม่ได้คบกันโอ้ตายแล้วหลุดปากค่ะ
เออเขายังไม่ได้คบกันจะเลิกกันได้ยังไงล่ะฮะเออ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเขามีคู่เป็นสาวนอกวงการ แต่คนนี้ยังยืนยันว่ายังโสดสนิทสำหรับพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็แน่นอนลีลาของการตอบคำถามกับพี่ๆนักข่าวนะครับ เล่นเอานักข่าว front row ไหลโยกกันเป็นแถวเลยนะครับการตอบคำถามนี่คือแบบเฮฮาอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ซันนี่ล่าสุดเนี่ยก็ยังคงย้ำว่าตัวเองนั้นยังโสดสนิทเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่ามีท่าทีล็อกแรกเหมือนกันนะ
เฮฮาคนนี้ <laughs> ทำไม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า
คุณว่าเขาเองหรือเปล่าเนี่ยคุณอู๋
ไม่ไม่ไม่เขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะฮะล็อกแรกแค่ไหนเดี๋ยวรอดูส่วนตอนนี้เนี่ยเรื่องของเพื่อนคู่ใจเขาบอกว่าเขามีจิ้งจกอยู่เป็นเพื่อนนะฮะเต็มบ้านเลย
อ่า อืม
<laughs> เป็นยังไงไปฟังกันครับ
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีทำงานแต่ก็มีถ่ายเพราะว่าหนังตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องไปถ่ายที่ต่างประเทศ แต่ก็ยังถ่ายไม่ได้ครับเราก็เลยเขียนที่บ้านเป็นต่างประเทศไปก่อน ไม่ใช่ครับเป็นหนังไทยครับแต่ว่าต้องไปถ่ายต่างประเทศใช่ครับตอนนี้มีหนังที่มีหนังเคยคุยกันไว้แล้วก็ไม่ได้รับแต่รับไอ้เรื่องที่ต้องไปถ่ายต่างประเทศไว้ แบบนั้นใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม มีบ้างครับผมช่วงที่แบบต้องอยู่คนเดียวครับผม ใช่คุยกับกระจก คุยกับจิ้งจกเนี่ยเต็มบ้านเลยฮะ เวลาบางทีเจอแล้วอะเจอตัวแล้วเราพยายามไล่ออกไปแล้วอะไรเงี้ยปิดประตูบ้านปุ๊บ มาจากไหนอีกอะไม่ใช่ไม่ได้เหงาอะไรครับมันมันอยู่ในบ้านมันไล่ไม่ออกไปแค่นั้นเองครับผม ครับผมเหมือนเดิมครับไม่ไม่ไม่รู้ครับ เปล่านี่เปล่าไปเป็นนะฮะ ไม่ไม่รู้ผมผมหลับอยู่ฮะ
แต่คนแบบเนี้ยจับยากนะ
อืม ฮะ
ยิ่งพอเขาทำเกินจริงอะเราก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวสุดท้ายเนี่ยมันล็อกแรกจริงหรือว่า
อืม เออ
ทำไปเกิน
คือเราไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเรื่องหลอกเลยแต่ว่าเรื่องจิ้งจกเนี่ยน่าจะจริง
จริง ค่ะ แต่ตอนเนี้ยก็ยอมรับไปก่อนว่าพี่เขาโสดจะได้ผู้หญิงจะได้สบายใจ
นะฮะ อืม นะแต่เมื่อกี้สังเกตเสียงนักข่าวได้แบบยิ้มหัวเราะกันคึกคักคึกคักเลยนะฮะ
ค่ะ คือฮะทุกครั้งที่สัมภาษณ์พี่ซันนี่เลยนะคะ
เออ ใช่แต่ว่าเรื่องของจิ้งจกนี่เอาจริงๆนะที่บ้านเนี่ยพี่ก็มีเหมือนกันพี่หาตัวมันไม่เจอพี่เจอแต่
มีแต่เสียงเหรอ
ไม่พี่เจอแต่ตัวอุจจาระของจิ้งจกอ่ะมันจะมีสีดำกับสีขาวมานะฮะแล้วแบบหาตัวไม่ไม่เจอจริงๆนะฮะใครมีวิธีไล่จิ้งจกบอกผมด้วย
ใช่ใช่ใช่ อ่ะไปต่อดีกว่า บอกคุณอู๋มาด้วยนะคะต่อที่เวทีนี้เลยไม่มีอะไรร้อนแรงกว่าแล้วสำหรับเวที
ครับผม อืม
เอ็ม ยู ที นะคะสองพันยี่สิบ
ครับ
นั่นเองหรือว่า Miss Universe Thailand นะคะวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงดราม่าอะไร
ล่าสุดไฟสงบลงแล้วใช่ไหม
ถูกต้องนะคะสงบลงแล้วเราจะมาพูดถึงค่ำคืนวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาโห
เออ ครับเอมี่สวยมาก
นี่คือเอมมี่สวยมากนะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยในการเก็บตัวของผู้เข้าประกวด
อืม ฮะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะชื่องานว่า Beauties in the Sky นั่นเองค่ะเป็นปาร์ตี้ดินเนอร์นะคะจัดให้บริเวณ Spectrum Lounge and Bar นะคะชั้น สามสิบ ของโรงแรม Hyatt Regency Bangkok สุขุมวิทนั่นเองนะคะทั้งสาวงามทั้ง ยี่สิบเก้า คนค่ะมาในธีมดำทอง
ครับ
และที่สำคัญพี่อู๋เห็นไหมว่า
คนนี้ใบตองสวยมาก
หน้าผม
อืม
ทุกอย่างทำเองนะจ๊ะ
เอาเหรอ
ที่เห็นมาทั้งหมดตั้งแต่เอมมี่
อันนี้เขาประหยัดหรืออะไรคะเนี่ยน้องเอ็ม
เขาไม่ได้ประหยัดแต่เขาอยากจะให้รู้ว่าเนี่ยทำคือเรียกว่า
ให้โชว์ skill การแต่งหน้าทำผมเองอืม
ครบเมื่อกี้ก็คือยุยี่ทำเองได้ครบทุกคนเนี่ยค่ะวีนาก็สวยมากๆเลยนะคะแต่ละคนก็มาสดใสในสไตล์ของตัวเองสร้างเสียงปรบมือให้กับแขกที่มาร่วมงานอย่างมาก
ครับ เออ ครับ
เลยค่ะ
So, ladies and gentlemen, after this,
โอ้
they will meet.
แล้วก็จัดเต็มในลุคของ one hour get ready นะคะ เป็นแบบ very fast แต่ออกมา glam ออกมาทุกคน
หน้าผมขย่มเองบอกเขาไปยุยี่
ทุกคนก็คือจัดเต็มกันมากมีเวลาเท่าไหร่กันคะหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
กับหน้าผม
และแต่งตัวทั้งหมด
อืม ของมีก็เป็นเซตที่สองนะคะ แต่เป็นคนที่สองเลย ต่อจากพี่ใบตองของเซตที่สองเราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะตั้งตัวอะไร แล้วก็ไปนั่งปุ๊บก็อ๋อโอเคเข้าแล้วค่ะ ก็ดีพอเราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมากแล้ว ในห้องดำเขาก็อยาก get to know the real you จริงๆ so you ไม่ต้องประดิษฐ์อะไร แค่ just be พูดในสิ่งในใจที่ออกไป แล้วเมื่อวานมีก็ได้ปลดปล่อยสิ่งนี้ออกไปค่ะ
ก็มีเสียน้ำตานิดนึงเนาะเพราะว่าอ่านิดนึงค่ะคุณแม่ ก็แบบว่าเหมือนได้เปิดใจเนาะเหมือนได้คุยกับญาติผู้ใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นการร้องไห้ของพวกเราอ่ะเป็นเหมือนที่ยุยี่แล้วก็วีนาบอกนั่นก็คือ มันเป็นสิ่งที่เหมือนขุดเข้าไป deep down อ่ะถ้าเปรียบเทียบว่าเราคือบ้านนะคะมันคือเข้าไปเหมือนเข้าไปแบบ basement อะห้องใต้ดินอะห้องที่ลึกที่สุดห้องที่ลับที่สุดของเราอะค่ะมันมันไม่ได้เป็นความกดดันในรูปแบบที่แบบเฮ้ยกดดันเราจะพูดได้หรือเปล่า แต่มันเป็นเรื่องในรูปแบบที่แบบว่าเราจะทำยังไงให้เขาอะค่ะ เข้าไปในห้องนั้นให้ได้ลึกที่สุดและเข้าใจเรามากที่สุดเป็น real you ที่สุด
ยังไงก็ฝากติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ รับรองว่าโชว์ออกมาเนี่ยซาบซึ้งกินใจแล้วก็ปังปังปังแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้คือตอบโจทย์ความเป็น real you จริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ต้องแต่งหน้าทำผมเอง
อืม
รวมถึงห้องดำที่สาวงามพูดถึง
ครับ
จะเป็นบรรยากาศที่เราจะไม่ได้เห็นกัน คือจะเป็นห้องเหมือนห้องลับอะพี่อู๋ที่
อืม ห้องมืด
ห้องมืดที่สมมติพี่อู๋เข้ามาเอ็มจะพยายามถามทุกอย่างชีวิต
คือกดดันมากใช่ไหมในนั้นน่ะมันเป็นเหมือนแบบห้องเย็นเลย
ใช่ทำให้เรา บางเรื่องที่เราไม่กล้าพูดเราก็ต้องแบบระบายออกมาพูดออกมายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรอบ
อ่า
prelim นะคะทางช่องของเราวันพุธนี้ละค่ะ
ครับ ครับผม โอเค พูดถึงเรื่องของการเบิ้ลฮะน้องเอม
ถูกต้องค่ะ
เอ่อเราเป็นยังไงบ้างเรื่องของ
เรื่องอะไรคะพี่อู๋
เอ่อการทำงานครับเราสามารถเบิ้ลได้ไหมแบบว่าจบรายการนี้วิ่งไปต่อรายการนู้น
การทำงาน ช่วงนี้ วันนี้ก็ต้องเบิ้ลเหมือนกันแต่ต้องมีตัวช่วย
โอ้วันนี้เราก็ต้องเบิ้ล
เพราะว่าถ้าทำงานตลอดเวลามันก็เหนื่อย
ใช่ไหม
มันหนัก
นี่เลยนะฮะสกอตถั่งเช่าซุปไก่สกัดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดยากเหลือเกินนะฮะสองดาราดังนะฮะเขามาชวนคุณเต้นนะครับนั่นก็คือคุณแพทณปภาแล้วก็คุณตั๊กบริบูรณ์นั่นเองนะฮะลีลาการแดนซ์นี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสกอตถั่งเช่าซุปไก่สกัดดึงเอาตัวทั้งคู่เนี่ยมาสร้างความฮือฮาให้คนทั้งประเทศออกมาเต้นกันกับ
ค่ะ โอ้โห
เอ็ม วี เพลงเบิ้ลได้เบิ้ลดีนะฮะ
เรียกว่ามวยถูกคู่นะพี่อู๋เห็นปะดูลีลาเขาสิ
ร้องเองเต้นเองด้วย
พี่แพทนี่คือเต็มที่มากจริงเลยสำหรับ
ใช่ ครับ
สอง ตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการสายแดนซ์นะคะ แถมเพลงนี้ยังปล่อยมาถูกจังหวะมากๆ เพราะว่าตอนนี้เอ็มเชื่อว่าหลายคนก็กำลังจะเครียด อยากจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากขึ้น รวมถึงสุขภาพจิตใจด้วยนะคะ นี่เลยเราต้องมีตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักก็เบิ้ลได้
อ่า
ออกกำลังกายก็เบิ้ลได้ และที่สำคัญเขาบอกงี้พี่อู๋
ครับ
เรื่องความรักก็เบิ้ลได้เช่นกัน
โอ้อันนี้สำคัญมากนะฮะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ชอบดูแลรักษาสุขภาพนะครับอย่าลืมไปลองสกอตถั่งเช่าซุปไก่สกัดนะครับที่ให้ประโยชน์กับร่างกายจากซุปไก่สกัดที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะครับแล้วก็จากถั่งเช่าคุณภาพสายพันธุ์ทิเบตด้วยนอกจากนี้มีการคัดสรรสมุนไพรจีนอีกห้าชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นปาเก็กเน็กชงยงนะฮะปักกี้เง็กเต็กและเซ็กตีมาเสริมกันด้วยบำรุงระบบอวัยวะภายในให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก
ใช่แล้วพี่อู๋ทั้งยังช่วยบำรุงร่างกายนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันแบบองค์รวมแบบนี้เอ็มไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่แพทแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยเขามีแรงเต้นกันขนาดนี้
ครับ
ยังไงใครที่ตอนนี้ยังไม่ไปชม เอ็ม วี ต้องเข้าไปดูเลย เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับ
YouTube Channel ของ Scott นั่นเองค่ะเพลงเบิ้ลได้เบิ้ลดีค่ะ
โอ้ ดูสิฮะเขาเต้นกันเหมือนว่าตอนนี้เครื่องในมากองรวมกันแล้วนะ
ได้เบิ้ลดีสก็ซุปไก่ทั้งเช้า ไก่ ทั้งเช้า ถ้าอยากจะเบิ้ลเบิ้ลเรื่องงานเบิ้ลได้นานแม้งานจะหนัก เบิ้ลเรื่องรักเป็นประจำทำได้ดีดีดีเบิ้ลกีฬาเอ็กซ์ไซส์
ไปฮะเดี๋ยววันนี้ให้น้องเอมไปเบิ้ลต่อแล้วนะฮะ
เป็นไง
วันนี้เราสองคนลาเท่านี้ เดี๋ยวน้องเอมไปโผล่ต่ออีกรายการหนึ่งด้วย
บางกอกจะบอกให้ติดตามกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ